ยันมหาเสน่ห์หรือ ยันต์พญานกการะเวก พุทธคุณทำให้ชีวิตคู่ยืนยาว เป็นยันที่ใช้ทำตะกรุด ลงบนแผ่นทอง นาค เงิน หรือตะกั่วก็ได้ เป็นเมตตามหานิยม พระคาถาที่ใช้ในการเสก ชิวหายัง มธุรัง วาจัง ชิวหาวาจันติ ผุดสิตวา สัทธัง สุตตวา จะ สุนทรัง ปิยาเยวะ ปิยันตุนา